ประกาศหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน เรื่องการรับสมัครบุคคลพลเรือน เข้าเป็นอาสาสมัครทหารพรานนาวิกโยธิน หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรือ มีความประสงค์รับสมัครบุคคลพลเรือนจำนวน แปดสิบสาม อัตรา ชาย เข้ามาเป็นอาสาสมัครทหารพรานนาวิกโยธิน สังกัดหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานนาวิกโยธิน ค่ายเทวาพิทักษ์ อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี มีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง คุณสมบัติของผู้สมัคร หนึ่งจุดหนึ่ง เป็นผู้มีสัญชาติไทย หรือบิดา มารดา มีสัญชาติไทยโดยกำเนิด หนึ่งจุดสอง ไม่เป็นผู้เคยต้องรับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาศาลถึงที่สุดให้จำคุก โดยไม่รอการลงอาญา และไม่เป็นผู้เคยต้องรับโทษโดยคำพิพากษาของศาลในคดียาเสพติด หนึ่งจุดสาม ไม่เป็นผู้อยู่ในระหว่างเป็นจำเลยในคดีอาญาใดๆ หนึ่งจุดสี่ ต้องเป็นผู้มีความประพฤติดีไม่เสื่อมเสียต่อศีลธรรมอันดี หนึ่งจุดห้า ไม่เป็นผู้เสพยาเสพติดหรือสารเคมีเสพติดให้โทษ หนึ่งจุดหก มีร่างกายแข็งแรง สามารถตรากตรำต่อการปฏิบัติหน้าที่ในสนามได้ หนึ่งจุดเจ็ด สำเร็จการศึกษาในระดับวุฒิการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นหรือเทียบเท่าขึ้นไป หนึ่งจุดแปด ไม่มีรอยสักที่มองเห็นนอกร่มผ้า เมื่อแต่งกายชุดกีฬาด้วยเสื้อแขนสั้นและกางเกงขาสั้น หนึ่งจุดเก้า ไม่เป็นผู้ที่เคยให้ออกจากราชการทหาร ปลดออก จากการเป็นอาสาสมัครทหารพรานนาวิกโยธินมาก่อน ยกเว้นผู้ลาออกไปรับราชการทหารกองประจำการ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ต้องเป็นบุคคลซึ่งสามารถโอนย้ายทะเบียนบ้านเข้ามาอยู่ในทะเบียนบ้านของหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานนาวิกโยธินได้ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ต้องไม่เป็นโรคที่สังคมรังเกียจหรือปัญหาสุขภาพจิตหรือติดสารเสพติด หนึ่งจุดหนึ่งสอง มีสัญชาติไทย อายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ และไม่เกิน สามสิบ ปีบริบูรณ์ เกิดตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สามสิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ห้าสิบเอ็ด หนึ่งจุดหนึ่งสาม ผู้ที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ต้องได้รับความยินยอมจากบิดามารดาหรือผู้ปกครองเมื่อได้รับการคัดเลือก หนึ่งจุดหนึ่งสี่ มีส่วนสูงไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร และน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลกรัมขึ้นไป หนึ่งจุดหนึ่งห้า ต้องไม่เป็นผู้ที่ได้รับการคัดเลือกรับราชการทหารกองประจำการประจำปีพศ สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า และผู้ที่ดำเนินการคัดเลือกรับราชการทหารกองประจำการ หรือผู้ที่ดำเนินการผ่อนผันแล้ว จะต้องมีเอกสารยืนยันการผ่านการคัดเลือก สดสี่สิบสาม หรือเอกสารการผ่อนผัน
สอง เอกสารและหลักฐานประกอบการรับสมัครนำมาในวันสอบคัดเลือก สองจุดหนึ่ง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน หรือใบแทน สองจุดสอง สำเนาหลักฐานทางทหาร ได้แก่ ใบสำคัญทหารกองเกิน แบบสดเก้า ใบรับรองผลการตรวจเลือกทหารกองเกิน เข้ารับราชการทหารกองประจำการ แบบสดสี่สิบสาม สมุดประจำตัวทหารหนุน หนังสือสำคัญแบบสดแปด สองจุดสาม สำเนาทะเบียนบ้านของผู้สมัคร และของบิดามารดาผู้ให้กำเนิด สองจุดสี่ สำเนาหลักฐานการเปลี่ยนชื่อตัวและชื่อสกุล ในกรณีที่เปลี่ยนชื่อตัวและชื่อสกุล สองจุดห้า สำเนาประกาศนียบัตร หรือใบสุทธิ หรือระเบียนแสดงผลการเรียนที่กระทรวงศึกษาธิการรับรองวิทยาฐานะ หรือใบประกาศนียบัตรตามสาขาวิชาชีพที่รับสมัคร สองจุดหก รูปถ่ายหน้าตรง ไม่สวมหมวกและแว่นตา ถ่ายไม่เกิน สาม เดือน ขนาด สอง นิ้ว จำนวน สอง รูป สองจุดเจ็ด หนังสือรับรองยินยอมของบิดามารดา หรือผู้ปกครอง กรณียังไม่บรรลุนิติภาวะ สองจุดแปด เอกสารรับรองการผ่านงาน หรือสำเนาใบประกาศนียบัตรวิชาชีพต่างๆ สำหรับผู้ที่มีความสามารถพิเศษ สองจุดเก้า หากเอกสารหลักฐานในการสมัครไม่ครบถ้วน หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานนาวิกโยธิน จะไม่ดำเนินการรับสมัคร สาม การรับสมัคร กำหนดวันสอบคัดเลือก การสอบคัดเลือก และประกาศผล สามจุดหนึ่ง การรับสมัครด้วยตนเอง ในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตั้งแต่เวลา ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา ถึงเวลา สิบสี่ นาฬิกา ณ สนามฝึกยิงปืน หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานนาวิกโยธิน ค่ายเทวาพิทักษ์ อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี สามจุดสอง ค่าสมัคร ค่าตรวจสมรรถภาพทางกาย และสุขภาพจิต จำนวน สองร้อย บาท สามจุดสาม การสอบคัดเลือกวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา ถึง สิบหก นาฬิกา ณ หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานนาวิกโยธิน ค่ายเทวาพิทักษ์ อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี ผู้สมัครสอบต้องมาถึงสถานที่สอบก่อนเวลา ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา เพื่อฟังคำชี้แจงและรายละเอียดการปฏิบัติจากคณะกรรมการ สามจุดสามจุดหนึ่ง ตรวจสอบเอกสารหลักฐานการรับสมัคร สามจุดสามจุดสอง การทดสอบปัญหาสุขภาพจิต สามจุดสามจุดสาม การทดสอบร่างกาย คิดเกณฑ์คะแนนตามที่หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานนาวิกโยธินกำหนด สามจุดสามจุดสามจุดหนึ่ง ดึงข้อ เกณฑ์ผ่าน หก ครั้ง เต็ม สิบแปด ครั้ง สามจุดสามจุดสามจุดสอง ยึดพื้น เกณฑ์ผ่าน ยี่สิบแปด ครั้ง เต็ม ห้าสิบสอง ครั้ง สามจุดสามจุดสามจุดสาม ลุกนั่ง ภายใน สอง นาที เกณฑ์ผ่าน สี่สิบสอง ครั้ง เต็ม เจ็ดสิบแปด ครั้ง สามจุดสามจุดสามจุดสี่ วิ่ง แปดร้อย เมตร เกณฑ์ผ่าน สาม นาที สามสิบ วินาที เต็ม สอง นาที สามสิบ วินาที สามจุดสามจุดสี่ การพิมพ์ลายนิ้วมือ ตรวจประวัติอาชญากร และตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด เฉพาะผู้ที่ผ่านการคัดเลือก
สามจุดสี่ การประกาศผลภายในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทางอินเทอร์เน็ต เอ็ม ซี อาร์ ซี Webpage เอช ที ที พี เอส colon slash slash ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช มารีนส์เรนเจอร์ส เอ็ม ซี อาร์ ซี Website ดับเบิลยู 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 ดอท มารีนส์เรนเจอร์ส ดอท คอม สี่ วันรายงานตัวเข้ารับการฝึก ในวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ณ สนามฝึกยิงปืน หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานนาวิกโยธิน ค่ายเทวาพิทักษ์ อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี ห้า ผู้ที่ได้รับการบรรจุเป็นอาสาสมัครทหารพรานแล้ว ให้นำเอกสารตัวจริงในการรับสมัครทั้งหมดมาแสดงด้วย หากภายหลังปรากฏว่าหลักฐานไม่ถูกต้อง หรือใช้เอกสารปลอม จะต้องถูกดำเนินคดีอาญา หากเคยต้องโทษจำคุก หรือคดียาเสพติด จะต้องถูกให้ออกจากการเป็นอาสาสมัครทหารพราน และรับผิดชอบความเสียหาย หรือผลการกระทำระหว่างที่บรรจุเข้าเป็นอาสาสมัครทหารพราน หก รายละเอียดสอบถามได้ที่หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานนาวิกโยธิน ค่ายเทวาพิทักษ์ อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี โทร ศูนย์ ถึง สามเก้า สี่สี่เจ็ดแปดห้าสอง เวลา ศูนย์แปดสามศูนย์ ถึง หนึ่งหกสามศูนย์ ติดต่อผ่านช่องทางอินเทอร์เน็ต เว็บเพจ เอช ที ที พี เอส colon slash slash ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช มารีนส์เรนเจอร์ส หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มารีนส์เรนเจอร์ส ดอท คอม ประกาศณวันที่ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลเรือโท อภิชาติทรัพย์ประเสริฐ ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน